สวัสดีค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ พามาชมนะคะในส่วนของปากกาแบรนด์ Lamy นะคะสำหรับสีนี้ใครตามหาอยู่บ้างนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวสี Turmaline นะคะ สี limited ของปี สองพันยี่สิบ อ่า สีสวยมาก ส่วนตัวแล้วชอบสีนี้ค่อนข้างมากเลยนะคะ ก็สี Turmaline จะเป็นสีออกฟ้าเขียวๆน้ำทะเลเนาะ ก็สีตามที่เราเห็นตามนี้เลยนะคะ เราลองดูกันอ่า ตัวนี้ก็เป็น limited ของปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวด้ามที่เรามาพูดกันวันนี้จะเป็นตัวหมึกซึม Rollerball อ่า ลักษณะของตัว Rollerball เขาก็จะมาเป็นตัวด้ามปอกแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราเปิดปอกมาข้างในจะเป็นพลาสติกสีใสๆแบบนี้ อ่า body ของเขา นะคะ ฝั่งนี้เขาก็จะมีเขียน เดี๋ยวเราลองปิดก่อนเนาะ โอเค ฝั่งนี้นะคะจะมีเขียนชื่อแบรนด์ Lamy แบบนี้นะคะ เป็นตัว Al-Star เนาะตัวด้าม Al-Star เนี่ยบางคนถามว่า เอ๊ะ Al-Star กับ Safari เนาะ ก็จะดูทรงคล้ายๆกันเลย แตกต่างอะไรกัน ทำไมราคาต่างกันนะคะ ตัว Safari เนี่ยจะเป็นรุ่นขายดี แต่เป็นตัวเนื้อพลาสติกทั้งหมด ส่วนอลูมิเนียมเนี่ยก็จะเป็นตัวรุ่นขยับขึ้นมาอีกหนึ่ง step ส่วนใหญ่พวกคนทำงานอยากได้ปากกาที่ค่อนข้างดูพรีเมียม Al-Star จะตอบโจทย์มาก เพราะว่าเวลาดูเนื้อวัสดุแล้วค่อนข้างที่จะดูดีกว่ากันนะคะ สำหรับส่วนตัวแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวสีของตัว Al-Star เนี่ยจะสดกว่า ตัวนี้ก็เป็นสีที่ชื่นชอบมากนะ ส่วนตัว top ด้านบนตัวนี้นะคะ ก็จะทำมาจากพลาสติกสีดำๆแบบนี้ อ่า ตัวนี้ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ เขียน Made in เยอรมัน สำหรับตัวน้ำหมึกของตัว ด้านในนะคะ หมึก Rollerball นะคะ อ่า ก็จะมาเป็นตัว รา อ่า เอ็ม หกสาม นะคะ สำหรับตัวนี้ เอ็ม หกสาม โอเค อ่า แบบนี้นะคะ เนาะ เดี๋ยวเราลองเขียนดู คือปกติเขาจะมาเป็นตัวหมึกสีดำนะคะ อันนี้ลองเปลี่ยนเป็นหมึกน้ำเงินให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะ เพราะว่าด้านบนลองเทสีดำไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือสีที่แตกต่างกันนะคะ สำหรับตัว Lamy Rollerball นะคะ Al-Star ก็น้ำหมึกสีน้ำเงินกับสีดำจะเป็นแบบนี้นะคะ เอ็ม หกสาม เนี่ยเขาจะทำออกมาสีสีดำน้ำเงินเขียวแดงนะคะ แพ็กเกจกล่องของ Lamy นะคะ ก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับบางท่านจะซื้อไปเป็นของขวัญนะคะ ก็สามารถเลือก optional นะคะ เป็น optional นะคะ ไม่ได้ include ก็มีการห่อได้ซื้อถุงได้อ่ะประมาณนี้เนาะ โอเค ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชั่งน้ำหนักกัน ว่ารุ่นนี้หนักเท่าไหร่นะคะ คือ body นะคะ ดูค่อนข้างที่จะทรงใหญ่ แต่จะบอกว่าน้ำหนักของเขาค่อนข้างเบานะคะ เดี๋ยวลองวัดดู อ่ะ โอ้ เบาจริง เดี๋ยวลอง ประมาณนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดหก กรัม สำหรับตัวนี้นะคะ โอเค เพราะบางสีก็ได้ประมาณอยู่นี้แหละค่ะ ยี่สิบสามจุดหก จนถึง ยี่สิบห้า แล้วแต่ เอ่อ วัสดุเนาะ ตอนนั้นวัด แอล เอ็กซ์ นะคะ ประมาณนี้ สำหรับความยาวตัวด้ามนะคะ จะอยู่ประมาณ เอ่อ สิบสามจุดแปด เซน อ่า ก็จะเป็นด้ามทรงค่อนข้างที่จะจับออกมาเนี่ย ตัวอ้วนตัวใหญ่หน่อยนะคะ ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด มิล สิบสอง มิล ประมาณนี้นะคะ สำหรับน้ำหนักค่อนข้างเบา เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาใช้งานก็ จะ เขียนได้ลื่นแล้วก็ถนัดมือเนาะ โอเค ก็เวลาทำชื่อเราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ประมาณนี้ สำหรับในคลิปนี้ อ่า พอดีว่าสีนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะหาค่อนข้างยาก ก็มีคนอยากเห็นสีจริง ก็เลยทำเป็นคลิปนี้ให้ดูนะคะ สำหรับสีนี้เป็นตัว Lamy Turmaline นะคะ เป็นแบบ Lamy Turmaline Al-Star นะคะ เป็นสี Limited สองพันยี่สิบ นะคะ สำหรับสีอื่นๆนะคะ ที่ใครกำลังตามหาแล้วหาคลิปไม่เจอนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้นะคะ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวเราทำคลิป เพิ่มขึ้นมาให้นะคะ ก็สำหรับปากกาเรามีค่อนข้างหลายร้อยรุ่นมากเลยนะคะ ตอนนี้คลิปเราก็มีหลายร้อยคลิปและประมาณเกือบสามร้อยคลิปแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกชมได้ตามรุ่นที่ตามหาเลยนะคะ กิ๊กและทีมงานขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ